สวัสดีครับ วันนี้ Tira Mobile วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่า ปุ่มเปิดปิดเครื่องให้เป็นแบบเดิมๆ ปิดเครื่องง่ายๆ กดปิดต้องได้ปิด ปัญหาก็คือตอนนี้เวลาจะปิดเครื่องครับสำหรับรุ่นใหม่ๆ โปรแกรมจะบังคับให้เรากดปุ่ม power หนึ่งครั้ง พร้อมกับปุ่มเร่งเสียงแบบนี้ครับนี่ครับ เราถึงจะปิดเครื่องได้ แต่ว่ามันใช้งานลำบากนี่ครับแอดจะมาสอนวิธีการตั้งค่าให้มันง่ายขึ้น มาครับขั้นแรกมาดูความลำบากกันก่อนนี่ครับ เวลาจะปิดเครื่องต้องใช้ สอง นิ้ว กรณีรีบกรณีฉุกเฉิน ปิดยากแน่นอน นี่ครับใช้ สอง นิ้วถึงจะปิดเครื่องได้ มาครับมาเริ่มดูวิธีการแก้ปัญหา ขั้นแรกเข้าไปที่การตั้งค่าจะเป็นรูปฟันเฟือง ต่อมาครับเห็นช่องค้นหาไหมที่มีรูปแว่นขยาย พิมพ์เข้าไปเลยครับคำว่าปุ่มปอปลาสระอุไม้เอกมอม้า สังเกตนะครับ ตอนที่เราพิมพ์มันจะขึ้นว่าปุ่มเปิดปิดเครื่อง ให้เรากดเข้าไปเลยนี่ครับกดไปเลย ขั้นตอนต่อมามันจะเข้าไปที่หน้าเมนู กดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้ กดเข้าไปเลยครับ พอเรากดเข้ามาก็จะมีเมนูให้เลือก สอง อย่าง ให้เราเลือกเมนูปิดเปิดเครื่องครับ ติ๊กตรงสีน้ำเงิน แล้วก็มาลองปิดเครื่องดูครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถปิดเปิดเครื่องได้ตามปกติ กรณีเราอยากตั้งค่ากลับไปเหมือนเดิม ก็เข้าไปติ๊กตรงสีน้ำเงิน ตรงคำว่าผู้รับคำสั่งเสียง แค่นี้ก็จะกลับไปอย่างเดิม สรุปครับเอาเป็นว่าติ๊กขึ้นไปข้างบนนะครับ เมนูเปิดปิดเครื่อง จะทำให้เราปิดเปิดเครื่องง่ายขึ้น ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่อง Tira Mobile ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ